สวัสดีครับ ผมอาจารย์พิธิพัฒน์ หิรัญนิธิดำรงเป็นรองคณบดีคณะศิลปศาสตร์นะครับ ก็อยากจะชวนเชิญนะครับ นักเรียนที่มีความสนใจนะครับในคณะศิลปศาสตร์ของเรานะครับ มีด้วยกันหลายหลักสูตรนะครับอาทิเช่น นิเทศศาสตร์นะครับ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย การจัดการและสาธารณสุขศาสตร์นะครับ และยังมีสาขาวิชาอื่นให้เลือกมากมายนะครับ เราเข้ามาเรียนที่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเกริกนั้น เราจะต้องเรียนด้วยความสนุก นะครับ แล้วก็จบ ตามกำหนดอย่างที่นักเรียนทุกคนต้องการที่จะมีความสุขและสนุกกับการเรียนที่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเกริกขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พจนาทุกแก้วนะครับตำแหน่งคือรักษาการผู้อำนวยการโครงการหลักสูตรนิเทศศาสตร์นะครับคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเกริกนะครับตอนนี้นะครับผมดูแลนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ทางด้านสาขานิเทศศาสตร์อยู่นะครับเราเปิดสอนทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกสำหรับหลักสูตรปริญญาตรีของเรานะครับมี2ลักษณะด้วยกันคือหลักสูตรปกติเรียน วันจันทร์ถึงวันศุกร์ส่วนหลักสูตรที่2นะครับเป็นหลักสูตรเสาร์อาทิตย์นะครับเป็นหลักสูตรเดียวกันนะครับนอกจากนี้ในระดับปริญญาตรีเรามีหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรออนไลน์ด้วยนะครับในสาขานวัตกรรมสืบสวนสอบสวนอันนี้ก็เป็นลักษณะของสาขาวิชาทางด้านนิเทศศาสตร์ที่เราเปิดสอนอยู่นะครับสาขานี้มุ่งมั่นที่จะสร้างตัวตนของผู้สำเร็จการศึกษามีความเข้าใจในศาสตร์ของคำว่านิเทศศาสตร์นะครับซึ่งปัจจุบันนั้นศาสตร์ทางด้านนิเทศศาสตร์มีความสำคัญและมีความจำเป็นต่อสังคมเป็นอย่างยิ่งนะครับในลักษณะของการจัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีนะครับเราแบ่งหลักสูตรเป็น2ส่วน ส่วนแรกนิเทศศาสตร์เนี่ยนะครับในสาขานิเทศศาสตร์เนี่ยเราจะสอนให้นักศึกษามีความรู้ทางด้านศาสตร์ของการสื่อสารมวลชน ซึ่งได้แก่กิจการทางด้านวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์สื่อทางด้านหนังสือพิมพ์สื่อทางด้านภาพยนตร์นะครับสำเร็จไปแล้วเป็นคนที่ทำงานในด้าน สื่อสารมวลชน อีกส่วนหนึ่งในหลักสูตรนิเทศศาสตร์ระดับปริญญาตรีเนี่ยเราสอนทางด้านการสื่อสารการตลาดนะครับซึ่งเป็นศาสตร์ที่มีความสำคัญยุคปัจจุบันเนี่ยการสื่อสารกับการตลาดนะครับได้ หลอมรวมกันเป็นศาสตร์ที่มีความสำคัญนะผู้สำเร็จการศึกษาสามารถไปประกอบอาชีพทางด้านการตลาดได้นะครับนอกจากนี้นะครับในหลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งของระดับปริญญาตรีเราเป็นหลักสูตรออนไลน์นะครับเราจัดการเรียนการสอนในระบบออนไลน์ก็คือนักศึกษาไม่ต้องมาเรียนที่มหาวิทยาลัยนะครับหลักสูตรมันเกี่ยวกับนวัตกรรมการสื่อสารสืบสวนสอบสวนนะครับซึ่งอันนี้เป็นหลักสูตรออนไลน์นะครับปัจจุบันเนี่ยนวัตกรรมการสื่อสารเข้ามีความสำคัญนะฮะเราปรับหลักสูตรในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกนะครับในสาขานวัตกรรมการสื่อสารซึ่งเป็นสาขาที่ หลอมรวมศาสตร์ทางด้านการสื่อสารและนวัตกรรมเข้าด้วยกันนะครับ นอกจากนี้จุดเด่นของหลักสูตรปริญญาโทปริญญาเอกของเราเน้นในเรื่องของลักษณะของภาวะการเป็นผู้นำที่จะนำนวัตกรรมการสื่อสารไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการทำงานในหน้าที่นะต่อไป ภายใต้โครงการนิเทศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกริกนะครับ เปิดอยู่นะครับ ขอให้พวกเราที่มีความสนใจมาสมัครเรียนนะครับ เราจะดูแลท่านอย่างใกล้ชิด ให้คำแนะนำนะให้องค์ความรู้ สร้างให้ท่านเป็นนักนิเทศศาสตร์ นักนวัตกรรมการสื่อสารที่มีคุณภาพออกไปรับใช้สังคมในตำแหน่งงานต่างๆ ในองค์กรต่างๆ ในหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ขอบพระคุณครับ
Welcome to English Department. The English Department is where language and literature come alive, where we dive deep into written word and explore its power and beauty.
The strength of the English department is that we are full of new experienced teachers, and with the 21st century skills, we will help the students.
นักศึกษาที่เรียนจบจากสาขาภาษาอังกฤษของเราไปแล้วสามารถทำงานที่ตนเองสนใจได้ทุกด้าน เนื่องจากว่าภาษาเป็นอุปกรณ์ในการหาข้อมูลแล้วก็เข้าถึงสิ่งต่างๆที่พวกเขาสนใจครับ
อาจารย์ที่น่ารักทุกท่านกำลังรอทุกคนอยู่นะคะ We are ready for you all.
สวัสดีครับ ผมศักดิทัศน์ชมามหัฒนานะครับชื่อเล่นก็คือแชมป์นะครับอาจารย์แชมป์นะครับวันนี้นะครับผมมานำเสนอนะครับหลักสูตรภาษาไทยเพื่อการสื่อสารของคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกริก ผมเป็นอาจารย์ประจำอยู่ในหลักสูตรนี้นะครับสิ่งแรกที่อยากจะนำเสนอก็คือหลักสูตรเราเป็นหลักสูตรภาษาไทยที่มีความพิเศษครับข้อแรกก็คือหลักสูตรเนี่ยพยายามที่จะให้ผู้เรียนนะครับได้เรียนในเนื้อหาที่ทันสมัยแล้วก็ทันโลก หมายความว่าเราอยากจะเปลี่ยนทัศนคติจากผู้เรียนที่เคยเห็นว่าภาษาไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่โบราณ หรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่าสนใจ เรากำลังพยายามปรับนะครับให้หลักสูตรมีความทันสมัย และผู้เรียนก็ได้เรียนเนื้อหาที่เท่าทันโลก เช่น สื่อที่อยู่ใน Twitter YouTube Facebook นะครับหรือ Instagram เราพยายามจะสอนให้ผู้เรียนเข้าใจวิธีการวิเคราะห์ภาษาการใช้ภาษานะครับในสื่อต่างๆที่ทันสมัย ต่อมาเนี่ยความพิเศษของหลักสูตรเราก็คือมีความเป็น international นะครับมีความนานาชาติ เพราะหลักสูตรนั้นรับผู้เรียนทั้งผู้เรียนชาวไทย และก็ผู้เรียนชาวต่างชาติ ปัจจุบันนะครับเราก็มีผู้เรียนชาวจีน เวียดนาม แล้วก็กัมพูชานะครับดังนั้นการที่ผู้เรียนเลือกเข้ามาเรียนในหลักสูตรเราเนี่ยก็จะทำให้ได้แลกเปลี่ยน ไม่ใช่แค่ได้เรียนภาษาไทย แต่เราจะได้เรียนรู้ภาษาอื่น ๆ จากเพื่อนร่วมชั้นด้วยนะครับคำถามต่อมาคือเรียนแล้วไปทำงานอะไร เป็นคำถามที่น่าสนใจ เพราะว่าหลายคนบอกว่าอยู่ในประเทศไทยเอ๊ะเรียนภาษาไทยแล้วไปทำอะไรดี จริง ๆ แล้วการเรียนจบภาษาไทยนะครับมีประโยชน์แล้วก็มีคุณสมบัตินะครับที่สามารถไปทำงานได้หลากหลาย ในด้านของภาษาไม่ว่าจะเป็นนักพูดนักเขียนนะครับไปทำงานเบื้องหลังในวงการบันเทิงเขียนบทเขียนเพลงนะครับรวมถึงไปเป็นครูบาอาจารย์นักวิชาการก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนักหนังสือพิมพ์นะครับหรือว่าแม้แต่เป็นนักการทูตใช้ภาษาในการติดต่อสื่อสารก็ทำได้เรามีรายวิชาในหลักสูตรที่เป็นการแปลด้วยครับนั้นผู้ที่เรียนจบภาษาไทยจากเราไปนั้นก็จะมีความสามารถในเรื่องของการแปลภาษาไทยไปเป็นภาษาจีนหรือว่าภาษาไทยเป็นภาษาอาหรับด้วยนะครับดังนั้นสุดท้ายนี้นะครับในฐานะตัวแทนของหลักสูตรสาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารครับจึงอยากเชิญชวนนะครับให้ทุกๆท่านและลองมาเรียนนะครับหากมีความสนใจในภาษาไทยวัฒนธรรมไทยอยากให้ลองมาเรียนครับด้วยแนวคิดที่อยากจะนำเสนอว่า studying Thai language is not only to communicate but also to understand Thai perspective and Thai cultures การเรียนภาษาไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่การเรียนเพื่อสื่อสารแต่เป็นการเรียนเพื่อให้เราเข้าใจความเป็นไทยมากขึ้นแล้วเราก็จะสามารถนำสิ่งนี้ไปใช้ประโยชน์ในสังคมไทยได้จริงๆครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคน นะครับ อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประเสริฐศักดิ์ไกรนาคานะครับ ในนามของสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ นะครับ ก็จะขอแนะนำหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตนะครับ ให้พวกเราฟังนิดนึงนะครับว่าหลักสูตรของหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยเกริกนะครับ แตกต่างกว่ามหาลัยอื่นยังไง ถามว่าเรียนจบไปแล้วเราจะไปทำอะไรนะครับ บอกได้เลยว่าตอนนี้คนที่จบสาธารณสุขศาสตร์ในทั่วประเทศยิ่งโดยเฉพาะทางภาคใต้มีอัตราที่ส่งไปมากมายนะครับ ในขณะนี้ในปีนี้ในช่วงตอนนี้นะครับนักศึกษาที่เรียนรุ่นพี่ๆพวกเราเนี่ยนะครับ ที่มาเรียนอยู่เนี่ย ถามกัน ทางบ้านถามเลยว่าเมื่อไหร่จะจบ เพราะว่าอัตรากำลังไปลงไปแล้วแต่ว่า พวกเรายังไม่จบ อาจารย์ก็เลยต้องบอกว่าเฮ้ยรีบๆจบไปซะนะครับ ตอนนี้ทั้งไม่ใช่แค่ทางด้านทางสาธารณสุขอย่างเดียวนะครับ ทางด้านสาธารณสุขเนี่ยของพวกเราเวลาเราจบไปเราจะต้องเป็นนักวิชาการสาธารณสุขในระดับปฐมภูมิปฐมภูมิคืออะไร หน่วยงานปฐมภูมิก็คือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล นะครับ ที่พวกเราจะไปอยู่ นะครับเป็นนักวิชาการสาธารณสุข และไม่ใช่แค่ที่ของกระทรวงสาธารณสุข ยังมีหน่วยงานขององค์กรท้องถิ่นนะครับ เทศบาลอบต.นะครับ ส่วนสาธารณสุขที่จะรองรับพวกเราเยอะแยะไปหมดในขณะนี้ที่พวกเราจะสามารถที่จะไปลงได้ จบไปที่อาจารย์บอกว่าระดับปฐมภูมินะครับ คือเป็นสูงสุดในระดับปฐมภูมิคือผู้ในการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ต่อจากส่งเสริมสุขภาพตำบลก็จะเป็นสำนักงานสาธารณสุขอำเภอที่พวกเราจะก้าวขึ้นไป สูงสุดของพวกเราก็น่าจะต้องเป็นรองสาธารณสุขจังหวัดนะครับ อันนี้คือระดับ ตติยภูมินะครับ ก็จะมีในจังหวัดก็จะมี มีแค่คนเดียวนะครับก็จะเป็นที่เขาเรียกกันรอง3หรือรอง4นะครับซึ่งไม่ใช่หมอนะครับก็จะเป็นพวกเราเนี่ยนักวิชาการสาธารณสุขในบั้นปลายนะครับที่เราจะมีโอกาสที่จะเติบโตได้ นะครับก็หวังว่า เราคงจะมีหนทางทิศทางที่เราไม่ตกงานแน่นะครับแต่ส่วนเราจะไปไหนอันนั้นก็แล้วแต่บุคคลนะครับขอให้พวกเราเข้ามาเรียนกันมากๆแล้วของเรายังมีหลักสูตรปริญญาโทนะครับปริญญาเอกรองรับซึ่งตรงหลักสูตรปริญญาโทสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิตแล้วสาธารณสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตท่านผู้อำนวยการคือท่านรองศาสตราจารย์สุพัฒน์ธีรเวชเจริญชัยส่วนสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ไม่ใช่มีเพียงแค่3หลักสูตรนี้เรายังมีอีก2หลักสูตรแต่หลายเวอร์ชั่นหน่อยเรายังมีหลักสูตรประกาศนียบัตรพนักงานผู้ช่วยทางการพยาบาลและผู้ดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งตอนนี้ฮอตมากเพราะว่าหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ 420 ชั่วโมงทางคณะศิลปศาสตร์ของมหาลัยเกริกเนี่ยได้รับทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขรับรองอนุมัติรับรองหลักสูตรให้เราใครที่มาเรียนกับเราเนี่ยจบไปแล้วสามารถที่จะเอาไป ทำงานได้นะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ ปรึกษาอาจารย์ได้นะครับถ้าโทรเข้ามาเป็นการส่วนตัวได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 094 324 9559 ขอบคุณ และสวัสดี นักเรียนทุกๆคนครับ